สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวกับสิพาท่านผู้ชมมาหาหน่องไม้นะคะเนาะ ได้ยินข่าวว่าหน่องไม้เพิ่นฝันนี่แหละค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าผีแม่ลูกอ่อนเนี่ยค่ะ ผีแม่ลูกอ่อนที่อยู่ในวัดนี่เพิ่นว่า งวดก่อนเพิ่นมาวัด เพิ่นเห็นแม่ลูกอ่อนเพิ่นก็มาเล่นน้ำ นี่ลูกปั้นเนี่ยค่ะเพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นก็นำไปเข้าฝันค่ะ ไปเข้าฝันบอกเลขน้องไม้เพิ่นว่า งวดก่อนเพิ่นก็ถือคุณแม่เพิ่นถือเนาะค่ะเนาะ วันนี้ทองมีสามดาวก็เลยสิมาติดตาม ว่าน้องไม้สิได้เลขดีได้เลขตัวใด น้องไม้เพิ่นก็มาทำบุญอยู่วัดนี่ค่ะท่านผู้ชม อยู่วัดนี่ เป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ถ้าไปเบิ่งพร้อมๆกันเด้อค่ะเด้อ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เพิ่งเขามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะเนาะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิได้บ่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องทองมีสามดาวนะคะเนาะ เดี๋ยวก็สิ ไปเบิ่งคลิปน้องไม้พร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าน้องไม้สิฝันเป็นแนวใด ไปฟังจากปากน้องไม้พร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะน้องไม้สวัสดีค่ะ
สวัสดีนี่ล่ะครับสิมาถามความฝันกับน้องไม้เบิ่งว่าเป็นจังไดอีหลา อันมาทำบุญให้พี่แม่ลูกอ่อนเนาะ
จ้า
อันฝันว่าจังไดแน่
ฝันว่าผีอ่อนมันมาหาอีกแล้ว
มาหาอีกแล้ว
จ้า
โอ้จากเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่มาหาแต่เพิ่นก็มาหาอีกคือเก่าบ่
มาหาอีกคือเก่า
เพิ่นว่าจังได
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเนี่ยขอบใจมากเลยที่เฮ็ดบุญไปให้เพิ่น
โอ้ขอบใจอีหลาบ่
จ้า
ขอบใจน้องไม้เกี่ยวมากเลยว่าซั่นสิทำบุญทำศีลไปให้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ จังไดอีกบาดนี้ฝันไปจังไดอีก
แล้วที่นี่ หนูก็บอกว่าทำไมว่าไปเกิด
โอ้เพิ่นว่าจังไดบาดนี้
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นต้องรับบุญส่วนกุศลให้เยอะกว่านี้เพิ่นจังจะไปเกิด
โอ้ต้องเฮ็ดบุญให้ได้หลายกว่านี้
จ้า
โอ้แสดงว่าเพิ่นสิให้หลายงวดที่ซั่นนี่ บ่
แม่นอยู่จ้า
เพิ่นสิให้ถือหลายงวด
เพิ่นจะให้ถูกหลายงวดจนรวยเลย
โอ้ยครับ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 ท่านผู้ชม ถือจนรวยเลยเด้อครับเด้อ สาธุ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 เบาแอมบ่ทงก็สิทำบุญไปให้เด้อเพิ่นนั่งป้อนข้าวลูกอยู่ข้างหลังเพิ่นเนาะครับเนาะท่านผู้ชม มาเข้าฝันว่าจังไดอีกครับบัดนี้
มาเขาฝันว่า ต้องไปทำบุญให้เยอะกว่านี้เยอะที่สุดเลย
เยอะที่สุดเลย
เพิ่นจังจะไปเกิดได้
โอ้ครับครับครับ เพิ่นจังสิไปเกิดได้เอาเว้าอีกเบิ่งอีหยังอีกต่อไป
แล้วที่นี่หนูก็ได้มาวัดนี้
ก็เลยมาวัดที่อีหลาฝันเห็นมานี่บ่
จ้า
โอ้มองเพิ่นไปเข้าฝันตัวนี้ล่ะแม่นบ่
ตัวนี้แหละ
โอ้ครับครับครับ อันเอาบาดนี่ เพิ่นให้ตัวเลขอยู่บ่
เพิ่นให้อยู่
ให้อยู่ให้แนวไหนบาดเนี่ย
ให้อยู่ในเงิน
เอาเงินให้อีหลาอีก
เอาเงินให้อ่ะ
ให้แนวไหนว่าเบิ่ง
แต่ว่าหลอดนี้มันบ่เหมือนหลอดเดิม
แนวไหนแนวไหน
หลอดนี้เพิ่นเอามาให้แต่เงินเพิ่นบ่เขียนตัวเลขมาให้
โอ้ยให้ได้เงินบ่ได้เขียนตัวเลขเนาะ ให้เงินจักบาทล่ะ
ให้เงินจำบ่ได้
จำบ่ได้
แต่จำได้ว่ามันมีตัวเลขหยังอยู่ในหัน
ตัวเลขอีหยัง
ตัวเลขเงินก็เลยแปลเอาจังซั่น
โอ้
ตามเงินมัน
โอ้ตามเงินมันเลยครับเด้อท่านผู้ชมเด้อ ให้เป็นไปตามเงินเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ไปตามเงินเป็นตัวไหนเนาะบาทนี้เนาะเอาเว้าเบิ่งเว้ามาเบิ่ง
เป็น ตัว05
05สร้างว่าแต่บาทนี้05ครับ
หรือ50ก็ได้
05หรือ50
0550ค่ะท่านผู้ชม
05หรือ50บ่
05แล้วก็50
โอ้ยเพิ่นเอาเงินอิหยังให้คือเป็น0550
บ่ฮู้คือกันจำบ่ได้
แต่จำได้แต่ซ้ำนี่ว่า0550
จำได้
โชคมีลาภเนาะครับเนาะบอกแม่เลขคือ บอกชาวบ้านในบ้านนั่นก็ถือหลายครับท่านผู้ชม เพิ่นบอกไปจังไดอีกอีหล่าเลขสามตัวเพิ่นให้อยู่บ่เนาะ
เลข3ตัวเพิ่นบ่ได้ให้จ้า
เพิ่นบ่ได้ให้ ได้แต่เลขสองตัว5005
จ้า ซื้อ กลับก็ได้นะกลับกัน
กลับแนว กลับแนวใดอีก
บ่ฮู้คือกัน
ก็ซื้อกลับเอาเนาะ50กับ05แม่นบ่ กลับก็กลับกันก็ถูกต้องแล้วล่ะครับสิกลับตัวใดอีก
กลับทั้งสองตัวเลย
อืมครับครับครับก็กลับกันนั่นแหละครับเป็นสองตัว50 50 05ก็เป็นตัวเก่านั่นล่ะอีหล่า บาดนี้เลขสามตัวเพิ่นว่าจังไดบาดนี้
เลข3ตัว เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้เสียเอ้ยเพิ่นบอกว่าเพิ่น บ่เขียนใส่
เพิ่นบ่เขียนใส่ เพิ่นเป็นหยังคือเพิ่นหยังเป็นหยังคือบ่เขียนใส่
เพิ่น บ่ฮู้กับเพิ่นคือกัน เพิ่นบ่ได้บอก
อืม เพิ่นบ่ได้บอก เพิ่นสิมาหามาบอกอีกบ่กาวะ
เพิ่นจะมาบอกอีกอยู่
เพิ่นสิมาบอกอีกอยู่ เพิ่นสิมาบอกเลขสามตัวบ่บาดนี้
เลขสามตัวหรือสองตัวก็บ่ฮู้คือกันแล้วแต่เพิ่นจะบอก
โอ้ยแล้วแต่เพิ่นสิบอกเนาะแต่ขอโทษหลายๆเนาะท่านผู้ชมเมาแอมกระซอถามเพื่อความละเอียดเนาะครับเนาะอยากได้เลขสามตัว อยากได้เลขสามตัวแต่เพิ่นบ่บอกก็บ่เป็นหยังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะถ้าเอาอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะโอ้ผีแม่ลูกอ่อนป้อนข้าวลูกอยู่ครับ อีหลาเห็นอยู่นี่บ่เห็นเพิ่นอยู่นี่บ่
เห็นเพิ่นอยู่นี่
อืม น้องไม้แก้วก็เห็นเพิ่นอยู่นี่เนาะครับเนาะก็เลยได้มาหาอยู่นี่ครับท่านผู้ชมเนาะก็ถ้าติดตามเลขสามตัวกับน้องไม้อีก ครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ เนาะอีหลาเนาะโอ้ขอบคุณหลายๆเก่งหลายเก่งหลายมีหยังอีกบาทนี่
บ่มีหยังอีกแต่ว่าเพิ่นคนเนี่ย
เป็นแนวไหน
เพิ่นเป็นรูป ปั้นแล้วเพิ่นก็เข้ามาสิงในรูปปั้น
เพิ่นเขาไม่สิงในรูปปั้น
แล้วเพิ่นก็เดินไปกับลูก
เพิ่นไปใส่
เดินไป ก็เดินไปเข้าฝันหนูแหละแต่แรก
โอ้ไปเข้าฝันหนูแต่แรก ครับครับนี่เด้อครับรูปปั้นนี่ไปเดินเข้าฝันหนูแต่แรกว่าซั่น เดเงินให้เขียนเป็น ตัวเลขเลยเนาะ ก็ถือเลขสามตัวแม่เพิ่นถือสามตัวครับท่านผู้ชมงวดนี้ก็ไป ให้เป็นตัวเลขบ่
จ้ะ
ตัวไหนก่อนนะ
051
051
เอ้ยไม่ใช่ 0551
0551ได้ไม่ได้ใช้อีกหาหนึ่งครับท่านผู้ชม
51ก็ได้มาจากผีเนี่ยแหละ
ว่าจังไดจังหาหนึ่งตอนที่เลขก็เป็นหาศูนย์ศูนย์หาหาหนึ่งไม่ได้ใช้อีกตรงไหม
51ก็มาแต่เพิ่นให้เหรียญ10มานำ
โอ้เพิ่นให้เหรียญ10หนูมานำ
จ้ะ
โอ้ครับครับครับเพิ่นให้เหรียญ10มานำเด้อครับเด้อ5051ครับท่านผู้ชม ถามต่อไปสอมาเพิ่นจำความได้50กับ51ครับ โอ้ขอบคุณน้องไม้เกี่ยวได้หลายเด้อบาดนี้เนาะ ครับก็สิเป็นไปทำบุญครับเดี๋ยวเบาแอมก็สิจดตัวเลขใส่ในกระดาษ
ค่ะทองมีสามดาวกสิขอบคุณน้องไม้นะคะเนาะที่ให้ข้อมูล กับท่านผู้ชมนะคะเนาะขอบคุณค่ะน้องไม้ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะเลข แม่ลูกที่น้องไม้เพิ่น ว่าไปเขาฟันบอกนะคะเนาะ เดี๋ยวทองมีสามดาวกสิสรุปตัวเลข เขียนใส่กระดาษให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมเลขน้องไม้เนาะค่ะเนาะ น้องไหมแก้ว 05 05 กลับไว้นำแน่ค่ะเพิ่นว่า 50 50 แล้วก็ 51 51 15 15เพิ่นว่า งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565เนาะค่ะเนาะ ซึ่งผีแม่ลูกอ่อนมาบอกเพิ่นว่า ผีแม่ลูกอ่อนมาบอกเพิ่น เพิ่นก็สิมาอีกอยู่เพิ่นว่า เพิ่นสิมาบอกสองโตหรือสามโตก็บ่ฮู้ แต่เพิ่นสิมาเข้าฝันน้องไม้อีกครั้งหนึ่งเพิ่นว่า สิมาบอกน้องไม้อีกอยู่ ก็ติดตามเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ติดตามเบิ่งรอบหน้าว่าน้องไม้เพิ่นสิให้เลขตัวใดอีก เลขสามโตหรือสองโต ทองมีสามดาวก็สิมาติดตามน้องไม้อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาชมช่องทองมีสามดาวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณน้องไม้นะคะ นำเด้อค่ะเด้อ ที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เฮงๆรวยๆค่ะ โชคๆมั่นๆ สุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ 50 05 51 15